ฮะ
นั่งสมาธิแล้ว
เอา มามามาพี่น้องเนาะ
โอ้โห
โอ้โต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 
ไอ้ยา
เจอจนได้พี่น้องเนาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นนั่งสมาธิว่างันน่ะ
เสียงเนาะบาดนี้มาเออ
โต เจอจนได้พี่น้อง
เออกำลังสิหลับกำลังสิเสียบ
เฮ้ย
ฝนฝนฝนกระตกดินอากาศดีเด้อ
อ
เอือ
ม
หลับบ่ได้ดอกมื้อนี้เพราะว่าเออพากันเทยเรื่อยมานี่เกือบสามสิบค้นแล้วหลับบ่ได้
โอ
เออ
โอ้
เออไว้สิหลับจักหน่อย
ว่าหันนั่งเอาเลขแล้วว่าหัน
โอ้
บ่บ่แม่นนั่งเอาเลขกับเบอร์รถหิวงานก็เลยนั่งเอา
โอ้โต
ยากก็ซื้อดอกเออบ่แม่นเขาสร้างเขาสมาธิหยังเด้อ
อื ม
เออ
โอ
เออโอ้ย้ หวัดดีเด้อทุกคนเด้อเออทุกทุกคน
เอาไป เอาสวัสดี
เออ
หวัดดีเออยูทูบเบอร์
ป้า คือห้าฝาปิ่น
หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคน
หืม
ฮะ
หืม
เออ
คือห้าฝาปิ่นแต่
เออ อืม เออ
ไปที่ไหน
ฉันอยู่บ่ได้
ไปที่ไหน
จังไหนมันได้ดังคักไปจังไหน
ยายมานี่ยังฝันดีกว่าเก่าบัดนี่
หืม
บ่
หืม
เออ
มาดิให้ฝันดีว่าเขา
ยังฝันดีกว่าเก่า
ไอ้หยา
ปู่ฤาษีตาไฟกับน้ำมาส่งที่ต้นลูก
เออ
ปู่ว่าท่านว่า
เออ
เออ
โอ
วันนี้เราไปสิได้สร้างพุทธ
้
เออ
ไหมอ่ะ
แล้วมันเขากับลูกกูคักว่าท่าน
เออ
เอา
น้ำมาส่งเราก็ไรเสียใจหลายศูนย์
เอาพี่น้อง
อันศูนย์อันเท่าศูนย์เนี่ยล่ะ
เหมือนแรกน่ะสิปลุก
เออ
ปลุกฤาษี
อ่า
ฝันคักฝันแน่
เหมือนแรกสิปลุกฤาษีดิ
เออ เออ
อ่าพี่น้อง
เออสาธุสาธุสาธุ
ครับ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 
ตามจนเจอ
เออเออ
เนาะ
อืม
อ่า โอ้โห เปลี่ยนเวอร์ชันใหม่แล้วพี่น้อง ไล่ฮอดเสือบาน
หาหมอกสอดเนาะหาหมอก
เอาเป็นจังไดมาจังได
จางหาบอดิเหมือนแรกก็ว่าสิปลุก
อ่า
ฝัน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 
ฤาษีอ่ะ
เบิ่งเด้ออันขอ
โอ้ย
โอ้
ขอทางแน่เอาหับแน่
สาธุเด้ อยูทูบเบอร์ทุกคนก็ได้เอาน้ำมาให้ก็ได้เออ
อืม อ่า
เอาเอา
โอ้โถพี่น้อง
บัดนี้สิได้เฮ็ดโกดังนะบัดนี้
บาดนี้น้ำไหลเด้อ เอฟ ซี
อ่า
ก็สิบ่ได้กินข้าวครับมัน
นี่เขากับน้ำแล้วเจ้า
กินข้าวกับน้ำเด้อบัด
เทกับมันนี่บัดนี้เทน้ำใส่ถ้วยก็สิจ้ำน้ำเด้อบาดเนี่ย
อืม อืม
กินหยังกันแล้วดอก
อ้าวพี่น้อง
บัดนี้ให้ถนัดดิ
เออเมื่อเช้าได้กินได้
อ่า
สามสี่คำบ่ดีอัน
อืม
เป็นไหนก็
ยูทูบเบอร์มา
เป็นไหนก็ปู
ไอเอฟ ซี ก็เลยเศร้ากินไปก่อนนั่นเด้เมื่อเช้าเนี่ย
เป็นไหนเป็นไหนเมื่อขึ้นมือแรงเขาว่าสิปลุกฤาษี
เนี่ย เอาเรามาส่งตั้งเมื่อคืนนี่
บ่
โอ้
ฝันเออฝันกับฝันแน่
ใกล้มือแล้ว
เออทั้งคนเต็มเลยทั้งผู้น้อยผู้เฒ่าผู้โถทั้งยังเต็มนี่เนี่ย
ครับผมครับ
ใกล้มือแล้วใกล้มือแล้ว
ดีดีใจหลายว่ามาอยู่น้ำดีใจหลาย
อื ม
โอ้ย
เออเป็นเมืองนึงเลยเหรออยู่เนี่ยเป็นบ้านเป็นเมืองเลยอยู่เนี่ย
อืม อ
เดี๋ยวพอ
เออื
ม
นี่เด้อนี่เด้อ
เอาเอา
อ่า
จะเขียนเอาไหมเด้อ
เออเออเออเป็นบ้านเป็นเมืองเลยอยู่เนี่ย
ครับครับครับ
ไปคน
อ่า
เออ
หรือว่าใกล้มือแล้ว
สามล้อมาแม่
เออ มืออื่นไว้สิมาอีกอยู่มืออื่น
ฮะ
มืออื่นดิ
มืออื่น อืมสิไปก็บอกอยู่มือขึ้นมามืออื่นแล้วมาคุ้มให้ลงอีกที่บาทเนี่ย
ฮะ
มันคือสิหลายตัวแต่ปุ้ยมาคุ้มลงหลายตัวแต่ปุ้ยแต่นี่เอฟซีมันก็ง่วงปานใกล้ตาแตกแล้วหลายตัวหลายว่าซั่นดอกลงไปลงไป
เออ
เออปูผูกเสียกมันได้ปูบ่ได้ปล่อยซั่นละว่า
โอ้ยผูกเชือกไว้อย่างนี้
ปูสิปูสิแก้สิเสียกมันละว่าเออ
โอ้ผูกเชือกไว้แล้วแต่ว่าจะแก้ออก
เออ เออ
เอา
คุ้มให้ลงได้บาทเนี่ย
เออ
เออ
โอ้โธ
ฝันดีดีมันขึ้นใหญ่หมองไม่ฝันดีฝัน
มาขึ้นแรกแม่นบ่ครับนี่
ขึ้นแรกเลยนอนขึ้นแรกเลยเมื่อคืนเนี่ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ยเคยเห็นแต่อยู่ในผ้าเหลือง แต่ว่าแพแตกก็ต้นนี่
แตกแล้วมั่งทิมแล้ว
มั่งทิมแล้ว
เออ
แม่น
แตกแล้วแพ้
แตกแล้วมั่งทิมมั่งมันแล้วข้างดอก
โอ้โธ
ยันผู้หวังเดียวไปหาอยู่หากิน
โอ้โธ
เพราะสิมั่งทิมอ่ะ
มันเรียกว่าไม่ตัวนี่
เอา
เออ
ไม่รู้เหรอ
เหลีย
เออ
เอาไปมั่งเบิด
แปดหกห้าพี่น้องแพ้แตกเลย
เออ
อ่ามาอยู่หมองไม้พี่น้องเด้อง่ายมาอยู่หมองไม้
เออบ่บอกขังกัดบ่บอกพิกัดดอกมึง
อ่า หายากอยู่ครับ
อืมบ่บอกพิกัดดอกเออ
เนาะ มาอยู่ขึ้นแรก
อืม
เป็นยังไงก่อน
ได้ตัวไหน
เอาปูฤาษีตาไฟเราคุ้มให้ลง
เออ
เออ
แก้เสียก
แก้เสือกแล้ว
เออ
ปล่อยเสียกแล้ว
ปล่อยเสียก
ไอ้ยา
โอ้โห
จำได้บ่ก่อนก่อนสิได้เห็นหกแปดห้าน่ะ
จำ เออ
เออเออ
เออเพิ่นว่า
ศูนย์ห้าศูนย์น่ะ
โอ้
เออ
โอ้ตัวที่แรกแดงจึงครึ่ง
เออ เออ
ตัวนี้สิ
เลขร้อยขึ้นมาน่ะ
บ่อันนี้ฝันอยู่หน้าพระประธานอยู่ก่อนสิมา วัดแท้
โอ้โห
เออเออ
กาน้ำมันน่ะ เออ
ศูนย์ห้าศูนย์
เออได้ก่อนนั่นหกแปดห้าเด้มันบ่ออก
แมนแมนแมน
โอ
มันบ่ล่ะ
แมนแมน
เออ้ มาคุ้มลงมาขึ้นเนี่ย
อ่า
เออ
ลงไปลูกลงไปเว้ยนั่นมันหลายปูเออผู้ใดบุญหลายก็สิได้หลาย
เออ
เออได้เป็นร้อยล้านผู้ละแล้วว่า
ยาถิ่ม
ผู้ใดบุญหน่อยได้หน่อยผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้เลยผู้ใดขี่สอต่อแหลบ่คดบ่ซื้อบ่โกงควายมันจิบหายไว้บ่เบิดตระกูลแล้วว่าสิ
เออ เดี๋ยว
เออครับบ่เออยังสวนมาเศร้าอยู่แล้วน่ะ
เออ
อ่าศูนย์
เออ
ตัวนี้
แห้ง
ศูนย์แห้ง
โอ
ศูนย์ห้าศูนย์นี่บ่ให้ถิ่ม
้
บ่อยทีม
เออ
โอ้
เราบ่คุ้มไม่ลงพร้อมมันคือนี่ลงไปลูกลงไปแต่นี่มันหลายเลยปูหลายก็สร้างผู้ใดบุญหลายใช่หลายแล้วว่าได้เป็นร้อยล้านแล้วว่า
เออ มันนั่น
นะ
มันแล้วแต่คน
โอ
แล้วทุกคน้
เกิดเข้ามาตัวนี้
เออผู้ใดวาสนาหลายจะได้หลายท่านแล้วว่า
ศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย
ได้เป็นร้อยล้านเลยท่านเออศูนย์ห้าศูนย์นี่
เออ เป็นไปได้เหรอ
เออ
มันสัญจร
เอา มันไม่มีห้าคือแพ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีห้าก็เด้อ
<laughs>
เขาหลายต้นดู
เออ
สังเกตทั้งใต้พ้นพ้นพ้นปวกเนี่ยไม่ได้เติมลงไปเบิ่งลูกพ้นปวก
บัน โอ
เออ
้
ปวมพ้นปวกเนี่ยนั่นน่ะ
เออ
อืม
พ้นปวกอยู่ใต้
ว้าอยู่ใต้พุ่นน่ะ
โอ
บักแง่เลยพ้นปวก
้ แสดงว่ามีศูนย์หาศูนย์หามทีม
เออห้ามทิมห้ามทิมแล้วว่าลงไปลูกลงไป เอามันมันหลายตัวนี่ปูเอาหลายก็ลงไปผู้ใดบุญหลายได้หลายว่า
มันอยากจะบุญไผ่บุญมัน
บุญหลายบุญนั่นนั่น
แมน
ผู้ใดบุญหลายได้เป็นร้อยล้านแล้วว่า
แมนเขาแล้ว
เออ
เอฟ ซี เนี่ยโทรมาบอกว่าเขาซื้อเป็นแสนแล้ว
บ่
แมนปูสิปูสิใหญ่บ่เอาบ่เอาบ่ได้แล้วว่าเกิดมันมาตัวนี้ปูเขาสิเฮ็ดจังไดล่ะหรอก
เออ เออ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 
เขาเลย ขึ้นบินไปสักวัน
มาอีเขียนให้อีก
เออ
นั่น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 เห็นบ่
นะ
เฮ้
หึหึหึ
ปากกาแดงพวกไอ้เมียน
โอ้โห
เออ
เออ
โอ้
เออ
ยังโอ้
มันต้องเรียนอยู่ชื่อแม่นวะ
ปากกาแดงเว้ย
โอ้
ครึ่งตัว
ออก ออกบ่ล่ะพี่น้อง
เออ
แดงแม่น
เออเอาเอาเอาใบไม้รดเนี่ย
อืม
เออเออเออ
อ่ามันมันนั่นเสียมื่นเออ
อืม
โอ้ย
เขียนก็ต้องให้ให้
เพิ่นบ่ให้แตะ
เขียนก็ต้องให้ทิศ
เพิ่นบ่
เสียงจานสามตาเขียน
เออ
พอมือศักดิ์สิทธิ์มันนี่
ปูฤาษีคือเรา
อื
บ่ปูเราละตี
ม
แม่นอยู่นี่เฮาเป็นอาสมเฮาคือเก่า
เอออาสม
ปูแล้วเนาะปู
เออยืมเป็นอาสมเลยเด้อญาติพี่น้องก็ได้
อ่า อ่า
เฮา
เออผู้เจ้าของสถานที่ก็ได้ยืมเป็นอาสมเนี่ย
อ่า
เออห้าโซ่ห้าหมานสามตัวปู
อ่า
ก็พ่อได้ไปซื้อซีซื้อทางเออเฮ็ดอาสมเจ้าของเอง
ให้ได้สร้าง แม่น แม่นแม่น
โอ
เออเราไม่ได้
แม่น
้
ยาก
บอกก็บอกอย่างนี้พ่อบ่ทันมีหม่องอยู่เนาะ
อ่า
แม่น
อืม
เออ
อ่า
อ๋อพี่น้องเอฟซี
วันที่ไว้เขียนใส่เทิงๆเอาเด้อ
เออเออ
โอ
ให้ที่ลงไป้ใต้ให้
เอาง่ายๆว่าเพิ่นบ่ทันมีหม่องอยู่เพิ่นยังเร่ร่อนอยู่พี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากมีเงินซื้อที่ซื้อทาง
แม่น
แต่แม่สามตัวแตกนี่ก็จะสิเพิ่นจะป๋าเพิ่นนั่นน่ะพี่น้อง
อ่า อ่า
เอฟซี
โอ้ อ้าวเขียนให้จะจะ
อืม
จะจะเลย เออ
สมมุติ เช่นที่สิบห้าวะพี่
เออ อ้าวเขียนให้จะจะพี่น้อง
เขียนเช่นจ่าพี่น้อง
อ่า อืม
อย่าถิ่มเด้อแล้วว่าพี่น้อง ศูนย์หาศูนย์แล้วว่า
อ่า โอ้
มาคุ้มลงมาอีกเด้อบาทเนี่ยตัวคุ้มไม่ลงเด้อบาทเนี่ย
เออ เออตัวคุ้มไม่ลงเลยละ
เออ
เออ
ศูนย์ ห้า ศูนย์ป้า
เออ
ตัวเงี้ยมันเกิดอะไรพี่น้อง
เออเออเออ เบอร์พร้อมเด้อบาทเนี่ย
เออเบอร์น้ำเบอร์น้ำ
อื
อืม
ม
หาเขาอยากสมจากสาซอย
อ่า อืม อ่า อืม
ป้าพี่น้องตัวใหญ่กูมูได้ป่ะเนี่ย
อืม
เต็มกระดานได้ยะ
อืม
ตัวเดียวขอรัว
อืม คุ้มไม่ลงแม่ว่ามันหลายแล้วปู
เออ
ลงไปลงไปเสียปูท่านว่า
เออ
อ่า
เออ บ่ลงก็บ่ได้ย่านเราให้อีก
อืมเอา
เออไทยหน้าท้ายตา
อืม
ยกไปเบิ้งพี่น้อง
ไทยหน้าท้ายตาเลยเด้อ
โอ
เออ
เออ้เพราะว่า
ต่อไปนี้ผู้ใดบ่ไทยหนาบ่ไทยเจ้
เออสละผ้าเหลืองออกแล้ว
ทายได้ทายได้เนาะ
เอออยู่แบบสำบายใจ
อ่าแมนแมนครับผมมันจังสิได้
เออ อืม
ได้เฮ็ดได้สร้าง
ศูนย์ห้าศูนย์นี่มันจะเสร็จ
เอาเราคุ้มเราคุ้มมาลงมาขึ้นนี่ปูฤาษีตาไฟแต่คุ้มลงมาขึ้นนี่
มันคุ้มโอ้ โอ
อ่า
้
มันหลายแล้วปูตัวนี้ เอฟ ซี ก็งงบ่ที่เบิดแดนแล้วว่าซั่นดอก
เออ
เออ
เอาฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องเอฟซี
ลงไปลงไปซั่นหลายบ่มีหยังผู้ใดบุญหลายได้หลายผู้ใดบุญน้อยได้น้อยระวังสิ
เออ
เออผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้ซะเลยผู้ใดสี่ต่อต่อแล้วคดโกง
เออ
ว่ามันจิบหายไว้บ่ถึงตระกูลมันแล้วว่า
ไอ้หยัง
โอ้ไม่แห้งแต่ปูว่าซั่นดอกว่าก็ตั้งของปูเองปูเองว่าซั่น
เออ
ปูฤาษีตาไฟบ่เองเออบ่แม่นปูสามตาดอกว่าซั่น
เออ เออ
อืม บนปูกลางแพร่เดินเศร้ากลางแพร่เด้อเออกลางโคกกลางป่าแล้ว
เออ
เออ
จนในสิ่งนี้อาสมเป็นของเจ้าของแล้วบัดนี้
เออเออเออ
แม่นบ่
เออถ้าปู
ถ้าสาร
ปูให้นี่ก็ ก็ผู้ใดโชคได้มันหลายๆก็เออ
อ่ะ
บ่ได้หลายก็ได้จากงานคืองานเก่าหรอกเพราะได้ปลูกตูบเป็นอาสมเจ้าของแม่น
เออ พอเด็พอเด็มีหม่องอยู่เนาะพ่อเนาะ พอเด็มีหม่องอยู่หม่องหม่อง
อืมเพราะเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม
เออแต่ว่าก็สิบ่อยู่หรอกแถวๆมื้อพูนมักอยู่ติดโขง
โอ
อืม้
อืมมักติดโขงที่สุด
สิไปหาเศรษฐีโค้งบ่เลยเจ้
อืม
อ่าเล่นเครื่องงานก็ยังดีนี่เลยเนี่ย
พอดีมีหม่องอยู่หม่องเช่าเนาะ
เออเพราะได้
อ่า
ปลูกสะสมจักสี่ต้นห้าต้นหั่นน่ะอาจจะเฮ็ดต้นเดียวเขาสิว่าสันบ่คุ้มอีกล่ะ
โอ้
อืม อืม
เอาจากสี่ต้นหาต้นเลยเจ้
เออ
อืม
ต้นเดียวเขาจะว่าสารพระภูมิเนี่ยเนาะ
ศาลพระภูมิเดียวต้นเดียว
เออ
เออ เออ
อ่ะ
เออ
น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่า
เออ
ไว้เป็นแนวทาง
เอาเน้นเน้นให้เพิ่นนะ
ขอขออนุญาตนะครับ
เออ
ว่าเอาน้ำใหม่ได้นะปู
อืม
โอ้ยสาธุเด้อสาธุเด้อขอบคุณขอบคุณเออ
อ่า
ครับผม
ยูทูบเบอร์ทุกคนอะไร
มาสาอีกอยู่บ่มานะครับเนาะ
เออ แอดมินบอกเพิ่นเอิ้น
แมนมาช่วยกัน
เออเออเออแอดมินแอดมินยูทูบเบอร์ล่ะทุกคน
มาฮอดมาถึงแล้วครับนี่ครับเป็นจังไดเนาะบัดเนาะ
เออ ขอบคุณขอบคุณหลายเอาน้ำเอาในมาให้อยู่ให้กิน
อ่า
เออ
บ่บ่ทันวงดอกมื้อสามสิบเอ็ด
เฮ้ เอา
เออ
เราสิมาไหม
จะให้เน้นบ่มีตัวเน้นบ่
บ่เราสิมาไหมมื้ออื่นเราเรามื้อดีบ่ดีเราสิเข้าฝันอีกมื้อแลงเน้นตัวใด
โอ้ อ่า
เออ
เราสิสั่งการเลยมื้อแลงเน้นตัวใด
เออ
ผู้ก็สิถามพร้อมกันเรามาเข้าฝันอีกมื้อแลงนี่
เออ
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 เออเออ
ดีบ่ดีเราสิบ่บอกเพราะว่าเราสิเน้นเองก็บ่จักเรา
เออ
อืม
เออ
โอ้
เอามาสุกอาหารเนาะ
เอา
อ่า
ครับผมเอาเพิ่งมาไหมมาหอดจอดถึงใหม่ๆเลยเอาเป็นจังไหนก่อครับผม
เออ
ผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อ
เอา อันนี้คือ
เออความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัว
อดีต อดีตคือ ปู่ล่องแพสามตา
แม่น
อันนี้คือ